สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด Terraria ใน Android นะฮะ ก็หลายคนก็อาจจะโหลด Terraria เป็นนะ แต่ว่าโหลดแล้วเล่นไม่ได้เข้าแล้วก็หลุดวันนี้จะมาสอนนะฮะ วิธีการโหลดให้ได้นะฮะ ก็ต้องมีแอปที่ชื่อว่า One Mobile Market นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ถ้าเราจะไปโหลดนะฮะ ต้องไปโหลดใน Google นะฮะ ก็เปิด Google แล้วก็เขียนคำว่า One เลขหนึ่งนะฮะ เลขหนึ่ง One Mobile Market นี่จะเห็นอย่างนี้เห็นนะฮะ ก็ให้เข้าไปเลยค่ะไอ้ One Mobile Market ฟรีดาวน์โหลดนะฮะ เข้าไปเลยฮะ ด้านบนนะฮะ เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ย ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมขาวๆที่มันเขียนว่า เวทอะไรเนี่ยมองไม่เห็น นี่ซูมแล้วโอเค Your download will start in 0 second 2 second นะฮะ if the download อะไร if the download doesn't start automatically click here ให้กดคลิก here นะฮะ เพราะว่ามันก็นั่นแหละ เพราะว่ามันก็ศูนย์ไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ได้กดคลิก here แล้วพอกดคลิก here นะคะ ก็จะมีดาวน์โหลดไงนะฮะ ก็ให้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะฮะ ผมไม่ดาวน์โหลดนะฮะ เพราะว่าผมมีแล้วฮะ ก็พอดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะ ให้เข้าไปในแอปเลยนะฮะ ที่เป็นเลขหนึ่งนะฮะ วิธีดาวน์โหลด Terraria ก็คือเขียนว่า Terraria นะฮะ เกมอื่นก็โหลดได้นะฮะ Terraria ที่ผมตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีโปรแกรมนี้ แต่ว่าเครื่องผมมันเปิด Play Store ไม่ได้ก็เลยใช้โปรแกรมนี้ไปก่อนนะฮะ ก็เห็นไหม Terraria มันมีอยู่สามอันต้องอันที่มันเขียนว่า505เกมตรงนี้นะฮะด้านบนมันเป็น demo นะฮะ ให้มาด้านล่างนะฮะ ตอนแรกทุกคนจะไม่เป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือดาวน์โหลดแล้วเน็ตมัน error อันนี้ตอนแรกทุกคนจะเป็นอย่างนี้ให้กดฟรี อย่างนี้ที่มันเป็นวงกลม หรือเข้าไปหรือกดฟรีตรงนี้ก็ได้นะฮะ พอโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีให้ติดตั้ง ก็กดติดตั้ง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 ทำไม พอโหลดเสร็จก็โอเคเสร็จเลย ก็เปิดเข้าเกมได้ปกตินะฮะ ผมก็เข้าได้นะฮะ ก็ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าก็ให้ทำการติ๊กแบบที่ผมทำนะฮะ ให้เข้าไปในการตั้งค่าแล้วก็ติ๊กตามนี้นะฮะก็อย่างนี้นะฮะก็อย่างนี้เห็นนะฮะมาเฮ้ยมันขึ้นขึ้นลงลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกบีเอ้ยเอาขึ้นมันเป็นอะไรเนี่ยว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอกฮะ ก็มันจะเป็นเอฟเฟกต์ของอันนี้มั้ง ก็มันก็เป็นเอฟเฟกต์นะฮะ ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ